พาคุณผู้ชมไปเบิ่งเรื่องของการเปิดเกี่ยวกับเรื่องของ One Map นั่นเองนะครับ โดยสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติเปิดการประชาสัมพันธ์ One Map ระยะ 2 ครับ เดินหน้าปรับปรุงแผนที่ที่ดินของรัฐครับ สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติเปิดโครงการประชาสัมพันธ์ One Map ระยะที่ 2 เดินหน้าปรับปรุงแผนที่ที่ดินของรัฐครับ ภายในงานก็มีการบรรยายสรุปภาพรวมโครงการ One Map การสาธิตการใช้แผนที่ดิจิทัล มาตรา 1 ต่อ 4,000 การประยุกต์ใช้แอปพลิเคชัน การตรวจแนวที่ดิน พร้อมเวทีเสวนาเรื่อง One Map ถอดรหัสปัญหาที่ดินของรัฐที่ซับซ้อน โดยมีผู้แทนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงศูนย์รับเรื่องร้องเรียน เพื่อร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหาในพื้นที่ ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ทุกหน่วยงานที่มีที่ดินของรัฐ ในความรับผิดชอบปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้สอดคล้องกับผลการดำเนินงาน One Map ภายใน 360 มื้อ พร้อมกำชับให้ สคทช. และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเร่งสร้างความรู้แก่สาธารณะเกี่ยวกับเหตุผล ความสำเร็จ และประโยชน์ที่สิเกิดขึ้น รวมถึงแนวทางการซ่อยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศแนวเขตใหม่ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยชัดเจนและมีประสิทธิภาพ